สวัสดีครับ เที่ยวเชียงใหม่ไปกับอบจนะครับ วันนี้พาทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศยามเช้าที่ตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวชมบรรยากาศของชุมชนที่นี่ ตอนเช้าๆเขาทำอะไรกันบ้าง กินอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามไปชมพร้อมกันครับ ที่นี่นะครับบรรยากาศของชุมชนของชาวบ้านต่างๆเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศของวัฒนธรรมของชาวจีนยูนานนะครับทั้งบ้านเรือนอาหารการกินต่างๆนะครับข้างหลังผมนะครับก็จะเป็นตลาดเช้านะครับที่ชาวบ้านเขาก็จะออกมาจับจ่ายซื้อของของสดนะครับอาหารต่างๆในตอนเช้าทานกันเดี๋ยวไปเดินดูกันครับว่ามีอะไรที่เราพอจะกินได้ในเช้านี้บ้างครับ น่าจะเป็นผักพื้นถิ่นของที่นี่นะครับหลายๆอย่างนี่ ยอมรับเลยว่าไม่รู้จักนะครับนี่มะเขือใช่ไหมครับ ใช้ทำอะไรกินครับแม่มะเขือแบบนี้ใส่อะไร ใส่กับข้าวทำอะไร
ยังกินต้มจีนอู้จีนน่ะ
อ่าจิ้มน้ำพริกก็ได้ อันนี้อย่างนี้กำละกี่บาทครับแม่ข้างหน้าเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้การชีกว่า
สิบบาทเองอย่างนี้เท่าไหร่
อันนี้ข้าวอ่ะ
ห้าบาท อ๋อห้าบาทเอง มีเงินมาซื้อตลาดเช้าที่นี่นะครับมีมายี่สิบบาทเนี่ยผมว่ามีกับข้าวติดมือกลับไปทำที่บ้านแน่นอน
อันนี้ก็กุนเชียงค่ะกุนเชียงยูนานค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ทำเองค่ะ
อ๋อกุนเชียง
อันนี้ใช่ค่ะกุนเชียง
อ่าผู้ชมครับอันนี้เขาเรียกว่าเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเป็นกุนเชียงยูนานนะ
กุนเชียงยูนาน
อ่าผมเดินมาเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆคิดว่าเป็นไส้อั่วของทางภาคเหนือแต่จริงๆไม่ใช่นะเป็นกุนเชียง
กุนเชียง
อันนี้ก็คือเป็นกุนเชียงหมูใช่ไหมครับพี่กุนเชียงหมู
หมูค่ะหมูหมูบ้านเราค่ะหมูหลาน
อ๋อ หมูหมูของเราเองเลย
ใช่
อ่าที่เลี้ยงเองอ๋อครับผม แล้วอย่างนี้ขายยังไงครับหกร้อยห้าสิบอ๋อ ปกติตลาดเช้าที่นี่นี่เขาเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ก็ประมาณสามโม้งกว่าๆสี่โมงแล้วก็แม่ก็เอาไปขายทุกที่เลยเอาไปบ้านเรานี่เอาไป
โอ อ๋อมารับจากที่นี่ไปแล้วก็ไปขาย
ใช่ใช่ค่ะวิ่งแหอำเภอเวียงแหงนี่ไปทุกจู้ชาวบ้านเลย
อ่าเริ่มไปตีสี่ตีห้านี่ก็คือเริ่มมาขายกันแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เดินมาเจอ ห่อห่อชนิดหนึ่งวางอยู่ตรงนี้นะครับแม่ค้าข้างๆเขาบอกว่าสิบบาทสิบบาทนะครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นแหนมไทยใหญ่นะถ้าเป็นคนภาคเหนือเชียงใหม่ในเมืองก็จะเรียกว่าจิ้นส้ม นะ อ่ากินคู่กับ น้ำมันแล้วก็พริกทอดแบบนี้ สำหรับมื้อเช้าวันนี้นะครับมาถึงหมู่บ้านที่เป็นวัฒนธรรมจีนยูนานแบบนี้นะครับจะมากินอาหารเช้าธรรมดาไม่ได้นะครับก็เลยจะพามากินอาหารของพี่น้องชาวจีนยูนานที่นี่นะครับร้านข้างหลังนี้เลยเดี๋ยวตามมาดูกันครับว่ามีอะไรกินบ้างไป ตอนนี้ที่เห็นเมนูวันนี้นะครับ เห็นชื่อถั่วพูอุ่นมีเหลืองขนมจีนข้าวซอยถั่วพูแห้ง เดี๋ยวจะลองอาหารที่เป็นวัฒนธรรมของที่นี่ดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
น้องนะเอาขวา
เอาถั่วพูแห้งกับถั่วพูอุ่นอย่างละหนึ่งนะครับ
อ่ะ
ครับ สำหรับร้านนี้นะครับชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหมู่ห้านะครับเข้าไปใน Google Map แล้วลองพิมพ์ชื่อนี้ดูถ้ามาที่เปียงหลวงมันก็จะขึ้นเส้นทางบอกเราให้มาถึงตัวร้านที่นี่ได้เลยนะครับสำหรับเมนูที่ผมสั่งมาเมื่อกี้นะครับก็จะมีถั่วพูแห้งนะครับคือจานนี้ นะครับจานนี้ กับถั่วพูอุ่น แม่เจ้าของร้านมานะครับเขาก็บอกว่าทำมาจากถั่วเหลืองนะผ่านกรรมวิธีแล้วก็จนออกมาเป็นเส้นเป็นปึกๆแบบนี้นะครับ รสชาติใกล้เคียงกันเลยครับอร่อยดีเหมาะกับเป็นอาหารเช้านะครับลองมากินกันดูก๋วยเตี๋ยวหมู่ห้าที่เปียงหลวงครับ เรียกว่ามาเที่ยวอำเภอเวียงแหงครั้งนี้นะครับจุใจกันเลยนะครับตั้งแต่พาไปชมบรรยากาศของตลาดเช้าที่เปียงหลวงนะครับพาไปกินของอร่อยๆและมาจบที่นี่นะครับมารชินะเจดีย์ที่วัดฟ้าเวียงอินนะครับสุดเขตประเทศไทยที่นี่นะครับครั้งหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตามชมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ